เอาละครับท่านผู้ชมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้นะฮะ อยู่กับผมนะ The Mick Gamer นะฮะโอเคฮะวันนี้ผมก็จะมาแจกเกม GTA V นะฮะบนมือถือนะ ซึ่งเนี่ยก็กราฟิกก็ถือว่าสุดยอดเลยนะฮะทุกคน แต่ผมไม่รู้ว่าจะต่อยนี่ต่อยยังไงก็ไม่นะ ต่อยไม่ได้หรอกมั้งเฮียก็เนี่ยกราฟิกก็จะประมาณนี้แหละเนาะโอเคฮะซึ่งผมเห็นอะไรบางอย่าง เฮียนี่คือรถโอ้โห เท่จังโอ้โหโคตรเท่ฮะจังหวะนี้รถอะไรเนี่ย โอ้แต่ว่า ใช้พื้นที่น้อยมากมากเลยฮะ ใช้เพียง 174 MB นะฮะ170ฝา MB แหละโอ้ยขับรถยากมากฮะท่านผู้ชม โอ้โห ขับรถยากมากโอ้ยโอ้ยโอ้ยถังขยะโอ้ยโอ้โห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  โอ้โหท่านผู้ชมโอ้ย ไม่ขับแม่งแล้ว แต่เร็วแต่เร็ว เฮ้ยมีคอปเตอร์ ไปขับฮอกันดีกว่า โอเคฮะท่านผู้ชม โอเคก็กดวิ่งได้เลย อ้าว อยากไปขับฮออ่ะ ต้องทำไงอ่ะ วิ่งไงวะ อ๋อกดเดินแล้วก็กดวิ่งไปด้วยนะโอเค ทำเป็นละ เราได้มีปืนอะไรให้เล่นบ้างโอเคเอา AK กัน เอ้ยโอ้โห AK เอ้ยเอ้ย Infinity ด้วยนะ โอเค ใช้มือใช้หมัด ชึบโอเค เล่นได้ตามปกตินะ ปล้นไปปล้นไปป่วนเมืองเงี้ยได้หมดเลย เฮ้ยรถของใครวะนะเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห โอ้ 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 my god โอ้ อะไรเนี่ย เกิดอะไรขึ้น What the hell โอ้โห โอ้โหเกิดอะไรขึ้นนะเมื่อกี้ โอ้สุดยอด โอเคไปปล้นรถกันดีกว่า เลี่ยมเลยเนี่ยสุดยอดเลย จะขับออกไปยังไงวะเนี่ย เฮ้ยขับรถหน่อย กูจะขับรถยังไงวะเนี่ยมันไม่ขับแม่งละ ไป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 ที่อื่นดีกว่า โอเคฮะ เอ้า เอ้ยอะไรวะเนี่ยเอ้ยอะไรวะตายเฉยเอ้าอะไรวะเนี่ย ตายเฉยเลยเมื่อกี้ โอ้ยรถก็อยู่ตรงนู้นฮะ What the hell มันมาอยู่นี่ได้อย่างไร นี่ฮะท่านผู้ชม เมื่อกี้มันอยู่ตรงนั้น มันอยู่ตรงนู้น แล้วมันมาอยู่นี่ สุดยอดจริงๆฮะ โอเคฮะ ก็พอก่อนนะสำหรับการรีวิว โอเค โอเคฮะ ก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ลิงก์ที่ผมจะทิ้งให้ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะฮะ MediaFire เป็นไง 176.23 MB นะ ก็กดดาวน์โหลดแล้วก็กด APK ติดตั้งได้เลยนะฮะท่านผู้ชม ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แหละเนาะ ก็เนี่ยฮะ ก็จะได้แบบนี้เลยเนาะ โอเคฮะ ก็สำหรับวันนี้นะฮะ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะฮะ ก็คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอดูกันแล้วกันเนาะ โอเคฮะ ก็สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะฮะ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ